สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรัญญา คองหนองแดง รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาเต้นท่าประกอบเพลง เป็นส่วนหนึ่งของวิชาลีลาจังหวะ และความเคลื่อนไหวสำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ